สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับโบ๊ท bigbike Thailand นะครับผมจะพามาเคลียร์กระแสเจ้ารถคันหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่ามันหายากเหลือเกินนะครับกับเจ้าของเขาซึ่งก็หาตัวยากเหลือเกินเหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้เราไปเคลียร์ใจกันเลยดีกว่าว่าเจ้าของเขาทำไมถึงมีเจ้า แรร์ไอเท็ม คันนี้ไว้เป็นเจ้าของตามมาครับ บูมครับบูมครับบูมครับโอ้สวัสดีครับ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 น้องผมนะครับน้องผมนะครับ
เชิญครับ
อ่า โอเค รบกวนเข้าบ้านเลยนะไม่เกรงใจมาบ่อย สวัส <laughs> ดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ครับน้องผมครับแนะนำตัวหน่อยครับน้อง
โอเคครับ ผมชื่อบูมครับ เมธีโสภิพงศ์ครับพี่ เป็นเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านการขาย
อือหือ โอ
ในเครือมอโตกรุ๊ป
คือจะซื้อจะขายรถนี่คือปรึกษาได้เลย
โทรมาได้เลย
ทั้งเข้าทั้งออกได้หมด
ขาเข้าขาออกผมรับหมด
รับหมด
ผมรับจบ
<laughs> ได้ข่าวว่ามีรถ แรร์ไอเท็ม อยู่
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้
ต้องเรียกอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันมีอยู่สามสิบคันเองนี่ได้ข่าว
ใช่ที่ผมรู้มานะมันมีอยู่แค่นั้น
ที่รู้มานะ มีอยู่แค่นั้น
จำนวนมันมีแค่นั้นในประเทศไทยไม่
ในบ้านนี่มีคันเดียว
มีหลายคัน
มีหลายคัน
ใช่ แต่ว่ามัน rare มันอาจจะมีคันเดียวที่เป็น rare อะไรเงี้ย
อ่ามีมีกี่คันมีกี่คัน
มีห้าคันที่นี่
มีอะไรมั่งในตอนนี้
ที่นี่ตอนนี้ก็จะมี T-Max คันหนึ่ง X-Max คันหนึ่ง ดับเบิลยู อาร์ คันหนึ่งอาร์
อืม
ซี สามเก้าศูนย์ คันหนึ่ง แล้วก็เจ้านี้
แต่ อาร์ ซี สามเก้าศูนย์นี่มันเป็นรถแข่งใช่ไหม
อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ มันเป็นรถถนนเนี่ย แต่ผมทำเป็นรถแข่งแต่ยังไม่เสร็จนะ
อ๋อแล้วรถใช้งานมีคันไหนบ้างอ่า daily use
Daily use อะไรอย่างเงี้ยเหรอก็จะเป็นพวก X-Max กับ T-Max เป็นรถสกูตเตอร์ก็จะเป็น
เนี่ยเหรอ T-Max คัน T-Max คันนี้นะ
อ่ะ อ่ะใช่ใช่ใช่ที่พี่เห็นนี่แหละอ่า
อ๋อ อันนี้คือไม่แลนะครับไม่แล
ไม่แหละธรรมดา
<laughs> อันนี้ธรรมดา
นี่ธรรมดาก็จะเป็นรถที่ daily use ใช้งานอะไรพวกนี้ผมก็จะไว้ข้างนอก
มันเก็บคงเก็บของได้อะไรได้ใช้ทุกวันไหมเนี่ย
คือรถสกูตเตอร์ผมชอบตรงที่นั่นแหละ อย่างที่บอกมันเก็บของได้ หรือว่ามันสะดวกขี่ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วอีกคันแรของเราเนี่ยเราใช้งานได้เหมือนกันปะ
ก็ได้นะ จริงๆมันก็ค่อนข้างใช้งานได้ แต่ผมมองว่ามันเป็นคือด้วยความ rare ของมัน เราก็เลยไม่ค่อยอยากเอามันมาใช้งานบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือมีไว้ใช้บ้างสักสอง week ครั้งหนึ่งหรือสาม week ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นมอง
อืม อืมเพราะว่ามันแรนะ
ก็ด้วย
ไปไปดูดีกว่าโอ้โหคันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ถูกต้องแล้ว
เฮ้ยสวยนะเนี่ยมันรุ่นอะไรเนี่ย
ktm หกเก้าศูนย์ เอส เอ็ม ซี อาร์ แต่ถ้าชื่อเต็มๆมันก็คือชื่อนี้
อืม
หกเก้าศูนย์
ชื่อนี้เลย
เอส เอ็ม ซี อาร์
อ่าฮะมันหกเก้าศูนย์นี่มันคือซีซีมันเหรอ
จริงๆมันไม่ใช่ exactly ซี ซี มันแต่ว่าคือเลขรุ่นน่ะเขาใช้เป็นเลขอย่างนี้ ktm เขาก็จะชอบใช้เลขประมาณเนี้ย
อ่าฮะ อ่าแต่จริงๆแล้วมันอาจจะสูงกว่านี้นิดนึงหรืออะไรเงี้ยอ๋อ
อ่าหกเก้าศูนย์ นิดหน่อยอะไรอย่างนั้นใช่ แต่ต่อท้ายด้วย เอส เอ็ม ซี อาร์ มานั้นพี่
สวยอ่ะแล้วนี่ทำอะไรไปมั่งเนี่ย
จริงก็รถมันก็ไม่ค่อยมีของแต่งอะไรนะ เราอาจจะ
เพราะว่าของเดิมๆมันแต่งมาอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าของเดิมๆมันให้มาดีอยู่แล้ว ผมใช้คำนี้ดีกว่า
อย่างอย่างเบรกเบรกเบรก Brembo อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าเบรกก็เป็น Brembo อยู่แล้วใช่แล้วก็พวกคลัตช์เป็นคลัตช์น้ำมันอยู่แล้ว เบรกหน้าหลังก็เป็น Brembo อยู่แล้วล้อเป็นซี่ลวด
อ่าฮะ
tubeless มาจากโรงงานอยู่แล้ว
คือไม่ได้มีอย่างใน
ไม่มีอย่างไหน อันนี้ก็เป็นของที่มันให้มาจากโรงงานอยู่แล้ว หรือแม้แต่แผงคอมันก็เป็นอลูมิเนียมมาจากโรงงานอยู่แล้ว ถ้าเป็น เอส เอ็ม ซี อาร์ นะ
อือฮึ
ประมาณนี้ก็เราเพิ่มความเป็นตัวเองลงไปใช้คำนี้ดีกว่า นิดหน่อย
คือแต่งแต่งความเป็นตัวเองลงไปนิดหน่อยอย่างไร
อ่าใช่ก็คือเปลี่ยนไฟหน้าบางโคนมันอาจจะดีไซน์แบบต้องเท้าความก่อนว่ามันเป็นรถในยุค สองพันสิบห้า มันก็ไม่ใช่ความใหม่เอี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นเราก็เลย
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวเรา
อ่าเราก็เลยใส่ดีไซน์ลงไปนิดนึงว่า
อือฮึ
อยากให้มันดูทันสมัยขึ้น แล้วก็ใส่พวก protection เพราะว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกกันแข้งแข้งด้านล่างอันนี้เราก็ใส่เพิ่ม ในส่วนของการ์ดพักเท้า ครอบ swing arm อันนี้ก็ใส่เพิ่ม
ที่เป็นคาร์บอนเนี่ยนะก็คือเปลี่ยนใหม่
ใช่ถูกต้อง
คือแต่งเข้าไป
ใช่ครับ
แล้วเคลียร์ชัดๆสิว่ามันต่างกับรถสูตรยังไงคืออันนี้มัน daily use ได้รถสูตร daily use ได้ไหม
ก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่ามันต่างจากรถสูตรยังไงก่อนรถสูตรเนี่ยบางทีมันจดทะเบียนไม่ได้
อ่า
อ่าข้อนี้คืออันนี้มันมีทะเบียนแล้วทีนี้เราจำแนกความว่ามันจดทะเบียนไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไอเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงติดป้ายทะเบียนคุณขี่ไปไหนมาไหนตำรวจไม่จับคุณแล้ว
ออกทริปได้
อ่าใช่คือออกถนนได้เป็นรถสูตรมาใส่ล้อเรียบแต่คุณไปขี่บนถนนซึ่งมันในบ้านเราอ่ะ
อ่า
เรายังไม่สามารถจดทะเบียนรถสูตรได้
อ๋อ
อย่างถูกต้องตามกฎหมายจริงๆจังๆมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบต่างจากรถสูตรส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของการ
อือฮึอือฮึ
maintenance ซึ่งรถสูตรก็จะคิดเป็นชั่วโมงอันนี้มันเป็นกิโลแล้วมันไม่ได้เป็นชั่วโมงแล้ว
อ่า ก็คือรถทั่วไป
มันก็จะง่ายคุณดูไมล์เอาถึงระยะก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า อ่า
service ขอแค่ service ถึงๆหน่อยก็พอ
แล้วที่ผมรู้มาเนี่ยก็คือมันมัน service ง่ายมัน service ง่ายจริงเหรอแล้วถังน้ำมันมันอยู่ไหนเนี่ย
จริงๆหลายคนเนี่ยเป็นปัญหามากเลยนะเวลาผมเข้าปั๊มน้ำมันพวกจะล่อรูกุญแจผมตลอดเลย
อ่า อ่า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 
ก็คือจะเติมน้ำมันข้างหน้า
นี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหน
ใช่แต่จริงๆแล้วถังน้ำมันมันอยู่ข้างหลัง นี่ถังน้ำมันอยู่นี่ ถังน้ำมันมันต้องใช้คำว่ามันคือ subframe ของเขาดีกว่าเห็นไหม
เอาเติมน้ำมันตรงนี้
อ่าใช่มันคือ subframe ของเขาถังน้ำมันอยู่ข้างหลัง subframe ทั้งอันเนี่ยเป็นถังน้ำมันเลย
อ๋อ
อ่าทำให้แบบว่าเขาลดน้ำหนักของส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปพอสมควรก็คือพวกแบบถังน้ำมันเป็นถังเหล็กอะไรเงี้ยเขาเอาออกเลยจะเป็นถังพลาสติกแล้วเป็น
อ๋อ
subframe แล้วก็มัน service ง่ายมัน service ง่ายยังไงคือถ้าสมมติเราจะเข้าถึงกรองอากาศรถสักรุ่นอย่างน้อยๆต้องมีไขควงอะ
โอ้โหประแจล่ะ
อะไรอย่างนั้นอันนี้ผมดึงสลักปึ๊บผมเอาเบาะขึ้น คุณจะสามารถเข้าถึงการ service ได้
อ๋อนี่กรองอากาศเลยนะ
อ่าใช่อันนี้ผมเปลือยฝาเลยนะไม่ค่อยใช้งานหนักอยู่แล้วผม
แต่ว่าถ้าเดิมๆมันมีฝาครอบอ๋อ
มันจะมีฝาครอบมันจะมีฝาครอบอ่าถูกต้องอันนี้เราก็เราเราไม่ได้ใช้งานหนักอยู่แล้วไงเราก็เลยแบบว่าเออเอาออกเลยแบตเตอรี่ทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้ฟิวเฟลอยู่ตรงนี้หมดเลย
อืมอืม โหมันสะอาดมากเลยเนี่ยคือรถมาจอดในบ้านด้วย
ใช่นิดนึงมันก็เลย
คือมันต้องสะอาดขนาดนี้ต้องล้างที่ไหนหรือว่าล้างเองหรือว่ายังไงเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วผมล้างเองนะผมไม่ค่อยล้างล้างเพราะว่าเราจะค่อนข้างรู้จักรถเราดีที่สุดใช้คำนี้ดีกว่าก็คือเราเราบอกเลยว่าบางบางจุดมันห้ามฉีดน้ำจริงหรือว่าบางจุดมันแบบว่าโดนน้ำนานไม่ได้อันไหนต้องให้แห้งก่อนอะไรอย่างเงี้ยไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ อือฮึ
take care มันเป็นพิเศษ ส่วนมากเราก็จะเลยล้างเอง
อ๋อ ล้างเองพอล้างเสร็จแล้วก็เอาเข้าบ้านจอดสวยๆอ่าฮะ
อ่าเป่าแห้งก็เช็ดล้ออันนี้ก็จะเป็นอีก process หนึ่งที่ถ้าเกิดคุณจอดรถในบ้านคุณล้างเสร็จอ่ะมันก็ยังเลอะล้ออยู่ดีอ่ะอ่ะแต่อันเนี้ยผมก็จะเช็ดล้อก่อนที่จะเอาเข้ามาบ้านมันต้องผ่านตัวบ้านที่เราอยู่แล้วก็ไปจอดบนพรมอีกผมก็เลยต้องเช็ดล้อด้วยผ้าชุบน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้ล้อมันสะอาดแบบว่า
อ่า ใช่ใช่ มันแห้งสนิท
คือคุณสามารถเอามือลูบแล้วก็ไม่เลอะอะไรเลยอ่ะ
อืม
อ่ะคุณลบลูบ
เฮ้ยจริง
ไม่มีเลอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันอยู่ในบ้านเรามันก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของเราด้วยก็คือจอดอยู่ในบ้าน
เออ เออเฮ้ยผมว่าสวยนะผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากนะสำหรับคนรักรถนะผมว่าสวยมาก
เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเลยแหละใช้คำนี้อ่ะพออยู่บนพรมพออะไรมันก็ดูแบบเออองค์ประกอบมันได้
เออเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งนะ อ้าวแล้วนี่หมวกอ่ะคือถ้าเราขับรถประเภทเนี้ยเราต้องใส่หมวกอย่างนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
จริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอกหมวกกันน็อกอ่ะคือคุณจะใส่หมวกอะไรก็ได้ขอให้ใส่หมวกก็พอแต่ว่าหมวกสไตล์เนี้ยจริงๆมันก็เป็นหมวกวิบากรถที่เป็นล้อน้ำขี่อะไรพวกนี้เพราะว่าพวกนั้นอาจจะไม่ได้ทำความเร็วสูงหมวกมันก็เลยมีแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
อ่า อ่าฮะ
แต่ถามว่าถ้าเกิดเอาให้สไตล์มัน match ก็ได้ หรือคุณจะใส่เต็มใบก็ได้แล้วแต่คุณ
อ่า เฮ้ยแต่อันนี้มันต้องมีวงมีแว่นมีอะไรด้วยปะหรือยังไง
อ่าใช่เพราะว่าถ้าเป็นหมวกวิบากมันก็จะไม่มีแว่นมาให้คุณก็จะต้องซื้ออ่าคุณก็จะซื้ออาจจะเป็นแบบนี้
อ่าไม่มีชิวหน้าอะไรเงี้ยนะ มันมาด้วยกันหรือว่ามันต้องซื้อแยกอ๋อมันซื้อแยก
ซื้อแยกซื้อแยก อ่า อย่างอันเนี้ยสามใบนี้ก็จะเป็น just one หมดเลยอ่ะฮะก็คือคุณก็สามารถดูว่าคุณอยากได้รุ่นไหน
อ่า
อยากได้อะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
คุณอยากได้แว่นสีไหน คุณสามารถเลือกให้มัน
อ่า
match ได้เลย
สามใบเนี้ยคือมันรุ่นเดียวกันปะหรือว่ามันคนละรุ่น
อ่ะ ไม่คนละรุ่นเลย คนละรุ่นเลย
อ๋อ
แล้วก็วัสดุคนละอันเลย แล้วก็คือมันเป็นหมวกสไตล์เดียวกัน คนที่ที่ไม่ค่อยได้แบบลงลึกก็จะคิดว่ามันคือเออมันก็เหมือนเหมือนกันแหละแต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนนะ
อืม เออใช่
ด้วยวัสดุด้วยอย่างอันเนี้ยถ้าพี่ลองจับดู
อ่า อ๋ออันนี้เบาเบามาก
อันนี้เป็น Kevlar เลยเป็นคาร์บอน
อ่า
แล้วก็น้ำหนักเบามากๆจับกับถ้าเทียบกับใบนี้
อือฮึ
คือด้วยหมวกวิบากมันต้องเบาอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันอาจจะหนักขึ้นมาอีกหน่อย เพราะวัสดุ
เฮ้ยแต่อันนี้ก็ถามว่า หนักไหมไม่หนักนะ
อ่ะใช่ เพราะมันเป็นหมวกวิบากไง
แต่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 หนักกว่าอันนี้เฉยๆอ่า
อ่าใช่ พอมันเป็นหมวกวิบากไง มันก็เลยอาจจะน้ำหนักไม่มาก แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งก็คือถ้ามันวัสดุมันดีขึ้น
อืม
มันก็จะเบาขึ้น
แล้วลมมันเข้าไหม
ก็นิดหน่อยแล้ว
สมมติว่าสมมติอันนี้เรา daily use อยู่แล้วอ่ะสมมติเราเราขี่ไปทำงานเราใส่หมวกไปอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วลมมันเข้าไหม
อ่ะใช่เราใช้งาน บางทีเราขี่ไปทำงานที่ทำงานอ่ะ ก็เข้านะ
เข้าใช่ไหม
ใช่ มันไม่ได้เก็บซีลแบบหมวกเต็มใบอะไรอย่างนั้นลมฝนอะไร
แล้ว อ่า
แต่แบบเราขี่ฝนตกน้ำเข้าเลย
อ่า
ไม่มีซีลหน้า มันก็คือเข้าร่องแว่นนี่เลย
มันก็ต้องเข้าเยอะกว่าหมวกพวกอย่างผมผมใส่หมวก สปอร์ตอ่า
full face
full face ใช่ไหม
อ่า ใช่ เข้าเยอะกว่า เข้าเยอะกว่าอยู่แล้ว
แล้ว คือผมใส่หมวก full face เนี่ยคือเหงื่อผมออกหัวหัวอะไรแบบว่าผมเปียกหัวเปียกเลยอันนี้เปียกไหมหรือว่า
อ่ะ อ่ะ อืม เปียกเหมือนกัน
หรือว่าลมมันก็ผ่านเข้าแล้วไม่เปียก
มัน flow แหละ แต่มันก็เปียกเหมือนกันสุดท้ายแล้วคุณถอดหมวกออกมา
แต่มันก็เปียกเหมือนกัน
คือหัวคุณก็มันเหมือนเดิม
อ่ะแล้วทำยังไงอะทีเนี้ย
ก็เราก็มีทางแก้นะ คือถ้ากลับบ้านเนี่ย อย่างแรกที่ผมจะทำเลยก็คือ ผมจะทำให้มันแห้งอ่ะ
หมวกนี่นะทำให้มันแห้ง
แห้งก่อน เป่าลมอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันแห้ง
อ่า
เพื่อที่จะให้มันไม่อับ
ตากลมไว้
เสร็จปุ๊บผมก็จะเข้าห้องน้ำอาบน้ำถ้าถ้ารถไม่เลอะนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าสมมติว่าวันไหนรถไม่เลอะกลับบ้านมารถสะอาดปุ๊บผมก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำเลย
อ่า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 
ก็คือเราออกมาเรามาจากข้างนอกอ่ะเรา
ทำไม ตัวเหนียวหัวเหนียวหรือยังไง
ตัวเหนียวหัวมันไปหมดเลย หัวไม่มันเหรอแต่ว่าบางทีหัวมันนะถอดหมวกมาแบบ
ไม่เพิ่งอาบน้ำเลยเหรอเนี่ย
คุณดูผมแต่งชุดอยู่บ้าน
โอ้โห
เป็นไง
คือผมเองผมอาจจะเป็นคนเซอร์เซอร์นะแบบว่าไม่ค่อยนั่นนะแต่แบบ
อ่าอ่าอ่า
look like อะบูมอะบูมแบบสะอาดอะหล่อๆหน่อยคือยังไงคือแบบขี่รถกลับมาบ้านพึ่งหมวกพึ่งไรถ้ารถไม่เลอะน้ำเลย
อืม อืม ใช่ ไม่งั้นหัวเหม็นแน่นอน คือจริงๆแล้วเราบอกว่าถ้าเราใช้มอเตอร์ไซค์เป็น daily use ทุกวันแน่นอนคุณหลีกเลี่ยงการใส่หมวกกันน็อกไม่ได้
อ่าอ่า อ่าใช่
คุณต้องใส่หมวกกันน็อกทุกวัน ซึ่งการใส่หมวกกันน็อกทุกวันน่ะสำหรับผู้ชายอ่ะก็สระผมวันเว้นวันบางคนก็ไม่สระบ้างอะไรเงี้ยอ่ะ
อืมอืม ใช่ใช่ผมเลยผมเลย
เว้นวันอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณได้สระผมทุกวัน คุณจะรู้สึกว่าหนังศีรษะคุณจะสบาย บางทีเรากลับบ้านมาถอดหมวกเหนียวมากเลยแต่เราออกศีรษะเราเนี่ย
ใช่
ก็คือเหงื่อออก ผมเหม็นแล้ว
อ่า
บางคนถ้าเกิดไม่ค่อยสระผมหัวจะมันๆหน่อย
ใช่แล้วใช้อะไรอ่ะหรือว่าโปรอย่างโบ๊ทนะโบ๊ทใช้แบบว่ายาสระผมพ่อยาสระผมแม่ยาสระผมเมียอย่างเดียวเลยนะ
ก็ อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ไม่สนใจเลย
ยาสระผมอ่ะหลายคนก็เข้าใจว่าเออของใครใช้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่เออโบ๊ทเป็นอย่างนี้โบ๊ทเป็นอย่างนี้จริง
อยู่บนเชลฟ์ของใครใช้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วยาสระผมมันก็แบ่งประเภทอีกเหมือนมอเตอร์ไซค์แหละมอเตอร์ไซค์มันก็แบ่งประเภทถูกป่ะ
ๆเฮ้ย เหมือนรถสูตรเหมือนรถโมตาร์อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะอะไรอย่างนั้น ยาสระผมที่ดีมันก็จะแบ่งแยกประเภทออกมา ให้คุณได้ใช้ว่าสูตรเนี้ยมันคิดออกมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ
อ่าฮะ อ่า
ถ้าคุณกำลังมีปัญหาตรงนี้เนี่ยที่คุณใช้แชมพูแม่แชมพูเมียหรือแชมพูอะไรก็ได้สระผมเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว
อือฮึ
เพราะเรามีทางออกที่ดีกว่านั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตรงรุ่นกว่านั้น
อะไรอ่ะ
อ่ะ Clear Men Cool Sport Menthol
อ่าฮะ
อ่า
นี่มันจะแก้ปัญหาหิมะตกกลางศีรษะผมได้ใช่ไหมเนี่ย
เราเรียกว่ารังแคนั่นเอง
มันคือรังแคใช่ไหม
ถูกไหมสมมติคุณถอดหมวกออกมาปุ๊บเสื้อคุณดำเนี่ยกลายเป็นขาวเลย
ที่ว่ามันอับ อ่าฮะ
รังแคนั่นเอง
รังแคใช่ไหม
แน่นอน
อันนี้คือช่วยได้
ช่วยได้เพราะอะไรเพราะว่าหนังศีรษะของผู้ชายมันมีความแตกต่างจากหนังศีรษะของผู้หญิง
อือฮึ
เราถึงไม่สามารถใช้แชมพูร่วมกันได้มันเลยต้องใช้แชมพูตรงรุ่นโดยเฉพาะ
อันนี้คือตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่น
หอมแล้วเนี่ย
นอนนอนเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
กลับไปสระที่บ้านดิ
ทำไมสัตว์ที่นี่ไม่ได้
ไม่ได้นี่มันบ้านผม
ทำไมอ่ะ
คนนี้ผมให้คนนี้ผมให้คุณเอาไปลองได้เลยใช่คุณจะลืมปัญหาทุกเรื่องที่คุณเคยเจอเกี่ยวกับหนังศีรษะของคุณมาทันที
เอาไปเลยนะเอาไปเลยนะ ใช่เหรอ
เย็นสบายแน่นอนผมการันตีชัวร์เอาไปลอง
ชัวร์ชัวร์ แล้วปัญหาหิมะตกกลางศีรษะคือไม่มี
หายไปอาจจะใช้เวลาแต่หายแน่นอน
หายไปเลย หายแน่นอน
แน่นอน
งั้นขวดนี้บดขอเลยแล้วกันนะ
อ่ะได้ไม่มีปัญหา
ยังไงวันนี้บดขอบคุณบูมมากเลยครับที่มาให้ความรู้มาให้ดูว่าเจ้า
ได้ไม่ อ่า
แรร์ไอเทม ของบูมเนี่ย
อ่ะ
มันยังมีอยู่จริง
โอเค
แล้วไปถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะ
มันวิ่งได้จริงๆด้วยเดี๋ยวผมจะเอาไปวิ่งให้ดู
มันวิ่งได้จริงๆนะไปถ่ายรูปก่อนนะ
ได้
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับบูมขอบคุณครับสวัสดีคัรับเจอกันข้างนอกนะ
จัดไป โอเคสวัสดีคร บได้ ได้ผมรอก่อน
โอเคครับ
I don't mean to toot my own horn, but toot toot and toot toot is for way more than a bedroom. Your man tryna cuff me at once for a comparison. Your squad is real cute, but y'all tryna take on the garrison. Don't get body by singing, bitch, and I keep a real body when I'm filthy rich. I'ma throw it back, hope you catch the pitch. Different girl every night, he'll love to switch. If you're feeling lucky, come and run up. Otherwise, sit back and just shut up. I get lit, you get lit up, you get hit, I get hit up. Talking shit, just shut up, shut up, just shut up.
ยังไงวันนี้พวกเราต้องขอลากันไปก่อนฝากติดตามเพจ bigbike Thailand แล้วก็ Facebook ของน้อง
บูมี่คอริโอเน่ครับ
วันนี้ผมขอกลับไปใช้แชมพู Clear Men Cool Sport Menthol ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ